ราโมน การ์โดนัส ฝันที่เป็นจริง โดยล่าสุดนั้นราโมน การ์โดนัส คู่ชกชิงแชมป์โลกของทางนาโอยะ อิโนอุเอะแชมป์โลกเพียงหนึ่งเดียวในรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทได้ออกมาเปิดใจถึงไฟต์ชิงแชมป์โลกของเขา ในวันที่ สี่ พฤษภาคมนี้ตามเวลาในท้องถิ่นลาสเวกัสสหรัฐอเมริกาว่า ผมเตรียมใจไว้แล้วว่าจะได้ชกกับทางนาโอยะ อิโนอุเอะมานานแล้ว ผมรู้ดีว่าสุดท้ายแล้ว ผมจะต้องได้ชกไฟต์ใหญ่ ถ้าผมชนะต่อไป และตอนนี้ผมก็มีโอกาสได้ขึ้นชกกับทางแชมป์โลกไร้ข้อโต้แย้งคนนี้แล้ว คาโดนัสกะสำหรับทางราโมน กาโดนัสนั้น เขาได้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ในการพาตัวเองมาอยู่ในจุดนี้ โดยชนะรวด สิบสี่ ไฟต์ติดต่อกัน รวมถึงไฟต์ล่าสุด คือชัยชนะเอกฉันท์ สิบ ยก เหนือทางไบอัน อโคสตา ในเดือนกุมภาพันธ์ และหลังจากนั้นหนึ่งสัปดาห์ต่อมา กาโดนัสก็ได้รับโทรศัพท์จากผู้จัดการของเขา เพื่อถามว่าเขาอยากลองชกกับนักชกปอนด์ต่อปอนด์ที่ดีที่สุดในโลกในปัจจุบันหรือไม่ กาโดนัสก็ได้กล่าวว่า ผมต้องรีบคว้าเอาไว้ กาโดนัสมาจากเมืองซานอันโตนิโอ เขามีอายุ ยี่สิบเก้า ปี สถิติการชกของเขาชนะ ยี่สิบหก ครั้งชนะน็อก สิบสี่ ครั้ง เขาแพ้เพียงครั้งเดียว นี่ไม่เพียงแต่เป็นโอกาสชิงแชมป์โลกครั้งแรกของเขาเท่านั้น แต่ยังเป็นการก้าวกระโดดที่ประเมินค่าไม่ได้ ในการเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้อีกด้วย เขายังไม่เคยเจอใครบนสังเวียนที่เหมือนกับทางมอนสเตอร์ นาโอยะ อิโนอุเอะเลยนั่นเอง